แล้วก็แสดงผลงานมากกว่าที่จะเป็นในเชิงของการพาณิชย์ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสเกลเราก็ใหญ่กว่า แล้วก็ถ้าจะไปดูคอนเซปต์นี้อย่างยกตัวอย่างในสิงคโปร์เนี่ยก็จะไม่มีcenter แบบนี้ก็คือต้องไปหา แต่ก็จะมีโซนบางโซนที่จะมีสินค้าพวกนี้นะคะ หรือในฮ่องกงเนี่ยก็จะคนส่วนใหญ่ก็จะไปดูแบบที่หวันใจหรืออะไร แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่คอนเซปต์ที่เป็น design center แบบที่เราอยากให้เป็นแบบที่นี่นะคะ นั่นก็คือการที่เรามองว่าเราอยากที่จะทำให้เกิดการค้าระหว่างประเทศหรือว่าการซื้อขายจริงๆ ก่อนอื่นก็ต้องเรียนว่าคอนเซปต์ที่นี่เนี่ยเรามองกลุ่มลูกค้ายังไงเนี่ยคิดว่าเรามองกลุ่มลูกค้าที่ เป็นทั้ง end user นะคะ designer ผู้ประกอบการทั้งด้านการส่งออกด้วยนะคะ แล้วก็โปรเจกต์ ซึ่งใครที่ทำโปรเจกต์เนี่ยเราก็จะมีservice พิเศษในการที่ จะดูแลลูกค้าในจุดนั้น จริงๆ คนที่ได้หมายถึงว่าจริงๆที่มาเนี่ยก็คือว่าเรามีความเชื่อมั่นเรามีทัศนคติในการทำธุรกิจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเชื่อมั่นว่ามันแบบ can do นะคะมันก็เลยเป็นที่มาว่าเรา มองอย่างไรในการทำโปรเจกต์แต่ละอันเพราะสังเกตว่า งานหรือโครงการที่ทำเนี่ยเราจะพยายามใส่ไอเดียแล้วก็แนวคิดใหม่ๆ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ property value creation ก็คืออย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนว่าเราจะทำยังไงที่จะสร้าง value ขึ้นมา เราอยากที่จะทำโซนนิ่งในบริเวณนั้นเนี่ยให้เป็น Beverly Hills คืออยากให้คนที่เข้ามาจริงๆ ศักยภาพถนนเส้นนั้นเนี่ยก็มีต้นปาล์มมี เรียกว่าการคมนาคมที่สะดวกอยู่แล้ว ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน อันนี้ก็ถือว่าเป็น benefit จากนั้นเราก็มองว่าเราจะทำยังไงให้มีจุดขายที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็ไม่ overlap กันใน area คือถ้าเราทำแฟชั่นอีกในฝั่งนี้คงไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคอนเซปต์อันนี้นะคะ เรามองว่าการทำอันนี้เนี่ยก็เป็น ธุรกิจที่เป็น long term prospect จริงๆก็ได้เคยคุยกับทางพวกผู้ประกอบการอย่างโรงแรมที่มีไซส์ใหญ่ก็ถือว่าเป็น long term prospect เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันก็คือเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะ long term อาจจะ จุดคุ้มทุนอาจจะช้ากว่าการทำ shopping mall ที่ปล่อย lease หรือ rent เร็ว แต่อันนี้เราก็จะมีทั้ง lease ทั้ง rent นะคะ แล้วก็ทั้งธุรกิจ consign ด้วย จากนั้นก็จะมีการที่เรามองกลุ่มลูกค้าเนี่ยได้คิดว่าแนวทางในการทำการตลาดเนี่ยเราก็มองที่จะทำยังไงที่จะ satisfy ลูกค้าได้อย่างดีที่สุด อย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนไปแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องของ synergy แล้วก็ Economy of Scale นะคะการทำที่นี่การมารวมกันเนี่ยไม่ว่าจะการใช้สื่อยกตัวอย่างนะว่าถ้าใครเปิดหนังสือด้านการตกแต่งจะเห็นว่า บ้านและสวน Elle Decor Living มีผู้ที่อยู่ในโครงการเราประมาณสักครึ่งกว่าครึ่งของ ad ที่ลงซึ่งก็เป็นพลังที่เราสามารถที่จะจอยกันได้ในฐานะของผู้ประกอบการในโครงการนี้ทั้งหมดนะคะแล้วเองนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังเน้นเช่นเดียวกันก็คือเราเชื่อมั่นว่าเราทำอะไรเราก็ต้องมีดีไซน์เข้ามานะคะ อันนี้ก็คงเป็น driver ที่ถ้าใครจำได้ว่าเข้าไปใน ซัมซุง วันนั้นเนี่ยก็จะเห็น ตัว wording นะคะที่เป็น key driver ที่ทาง ซัมซุงมีเนี่ยซึ่งก็ตรงกับ key driver ของเราที่บอกว่าเราทำอะไรเราสิ่งสำคัญคือเรามี passion ในการทำซึ่งคิดว่าทุกคนในที่นี้คงเหมือนกันก็คือว่าในการทำสิ่งใดเนี่ยเราตั้งใจที่จะทำแล้วก็อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดโดยที่เราพยายามจะมี driver อื่นๆที่เข้ามาไม่ว่าการที่จะมี contribution กับสังคมด้วยเพราะได้คิดว่าการทำโครงการนี้เนี่ยเราก็มองว่านิสิตนักศึกษาซึ่งได้มีโอกาสเราเองเราก็เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาสามารถใช้ห้องสมุดสามารถแสดงผลงานหรือว่าเป็นที่ที่เขาได้เรียนรู้ product design ใหม่ๆเพราะจะสังเกตว่าที่ที่เราเนี่ยจะมีผลงานดีไซน์ไม่ว่าจะเป็น แบรนด์ดังระดับโลกที่เราต้องมีเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเรียกว่า product ต่างประเทศแต่ว่าในการอยู่ในธุรกิจนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีสินค้าดังๆแบบ Vitra Triad มีผลงาน Philippe Starck Ron Arad หรือคนดังๆเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ดีไซเนอร์เองก็อยากจะเปิดหูเปิดตาใหม่ๆแทนที่จะต้องไปอัปเดตเทรนด์ถึงงานมิลานแฟร์ก็อาจจะมาดูที่นี่ได้หรือการที่เรามี Crystal Maison ซึ่งมีของตกแต่งบ้านที่หลากหลายเนี่ยคนก็ไม่ต้องไปเดินคนก็ไม่ต้องบินไปถึงงาน Maison Objet หรือ Ambiente แต่ว่ามาที่นี่แล้วก็สามารถที่จะเห็นของต่างๆได้และเราเองก็ได้นำให้ ผู้ประกอบการในเมืองไทยเนี่ยเราก็จอยกันนะคะเพื่อที่จะทำให้ที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่สมบูรณ์แบบที่สุด อย่างที่ได้เรียนว่า development ของการ creativity ในการที่จะมาถึงโครงการ CDC เนี่ยเราทำอะไรไปบ้างเราเริ่มจากการที่เราทำ research study เกี่ยวกับกลุ่มลูกค้านะคะซึ่งเลือกของตกแต่งบ้านจัดบ้านหรือทำ ตกแต่งโรงแรมหรืออะไรต่างๆเราพบว่าทุกคนเนี่ยต้องการอะไรต้องการความสะดวก ต้องการการที่เป็น one stop เนี่ยแล้วมี facility ให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมจุดนัดหมายร้านกาแฟหรืออะไรต่างๆก็จะเพิ่มความสะดวกสบายเรามี consult service หมายถึงเราก็จะมีทีมงานที่ให้คำแนะนำนะคะว่ามี product อะไรอยู่ที่ไหนเป็น personal shopper ตลอดจนเรามีให้ความรู้ในเชิงลึกซึ่ง Product แต่ละอย่างเนี่ยเรียนว่าการที่เราคัดมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะมีข้อดีและข้อโดดเด่น เจ้าตลาดในหลาย ๆ อัน อย่างเช่นกระเบื้องสระน้ำเราก็จะมี L ไทยซึ่งเปิดตัวเป็นครั้งแรก ซึ่งมีตัวอย่างกว่า 7,000 ชนิด กว่าจะใช้เวลาในการลำเลียงเอาตัวอย่างมาลงได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 5-6 เดือน ซึ่งกว่าช็อปจะสมบูรณ์เนี่ยเขาจะต้องผลิตและก็เผา ผ่านกระบวนการดีไซน์ด้วยเนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้มันเป็นโชว์รูมที่สมบูรณ์แบบ หรือกระทั่งอย่างเช่น American Standard เนี่ยก็ใช้ที่เนี่ยเป็น center ของ knowledge center ไม่ว่าลูกค้าจะมีคำถามทุกคำถามเกี่ยวกับงานระบบและการตกแต่งห้องน้ำเนี่ยก็มาได้ที่นี่ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าลูกค้าปัจจุบันเนี่ย sophisticate มากขึ้น ต้องการความรู้มากขึ้น นั่นเหตุผลที่อย่าง SCG บอกว่าใครมีปัญหาเรื่องบ้านเขามีหมอบ้านให้ตลอดเวลา เขาก็เตรียมการในการที่จะมีสถาปนิกวิศวะเพื่อที่จะตอบคำถาม เพราะฉะนั้นเราอยากที่จะช่วยกันมีส่วนร่วมในการที่จะยกระดับ ภาพรวมอุตสาหกรรมนี้ให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า knowledge เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญของ product ในปัจจุบันนี้ด้วย จากนั้นก็คือเราก็สร้างบรรยากาศให้ดู relax แล้วก็ ลูกค้าเองก็อยากที่จะมาดูอะไรใหม่ๆ จะสังเกตว่า มีจำนวนคนจำนวนมากเลยที่ไปงานอาสา เพราะว่าทุกคนอยากจะรู้ว่าแต่ละบริษัทที่ออกงานเนี่ยมีอะไรใหม่ๆมาโชว์บ้าง เช่นเดียวกันก็คือที่เนี่ยเหมือนกับเป็น exhibit ที่เป็น permanent showroom ทุกคนไปออกงานอาสาออกงาน Big ออกงาน TIFF เพื่อจะโชว์สินค้าใหม่ๆ จากนั้นแล้วลูกค้าจะไปหาที่ได้ที่ไหนก็จะมาที่นี่ อันนี้ก็เลยเป็นที่มา สิ่งที่เรามองต่อไปก็คือว่าเราก็ได้ทำ research study ถึง Design Center ในระดับโลกว่ามี service อะไรให้บ้าง มี product อะไรบ้าง เราควรจะมีอะไรเพิ่มเติมอีก จริงๆ ต้องเรียนว่าใน Design Center ต่างประเทศเนี่ย product ผ้า ที่ทางพาสยาทำเนี่ยเป็น product ที่ ดินเข้าใจว่ามีลูกค้าเข้าสูงมากเลย เพราะว่าทุกคนจะใช้เวลาในการเลือกนานมาก แล้วก็กว่าจะเลือกได้ แล้วก็เลือกแล้วก็ไม่มีของ บ้างก็มีแต่ไม่ใช่พาสยานะคะ อันนี้หมายถึงว่าลูกค้าเองเนี่ยก็จะชอบแล้วก็ดีไซเนอร์เองเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะต้องไปเลือกผ้าเลือกหนังเลือก วัสดุปิดผิว finishing ไม้อะไรต่างๆ ซึ่งเราก็ได้รวบรวมทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่เดียวกันที่นี่ จากนั้นเราก็ได้รวบรวมเน้นมองว่าโอกาสของ industry นี้เนี่ยยังมีอยู่อีกมาก ถ้าได้รับการ support หรือการร่วมมือกันเนี่ยก็จะทำให้มีการเติบโตที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเราเมื่อมีที่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ได้เปรียบ ดังนั้นที่ผ่านมาจากงาน TIFF เนี่ยก็มีทั้งสื่อต่างประเทศ แล้วก็ผู้ประกอบการที่เป็น buyer นะคะทั้งใน ยุโรปในอิตาลีแล้วก็ในเอเชีย เช่นสิงคโปร์เขาบอกว่าเขาทุกวันนี้เขาก็ sourcing สินค้าเฟอร์นิเจอร์จากเมืองไทยไปในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเมื่อมีที่อย่างนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะมาได้อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เราพยายามทำก็คือขอให้ร้านค้าพยายามที่จะเอาสินค้าดีๆมาลง สร้างความหลากหลาย แล้วก็ มีพยายามที่จะสร้างจุดขายของตนเองให้แข็งแกร่ง จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ไปดูงานแฟร์ในต่างประเทศ ซึ่งเราก็พบว่า ในงานแฟร์หลักๆที่ถ้าเป็นเข้าใจว่าถ้าเป็นหมวดเฟอร์นิเจอร์ทุกคนจะต้องไปก็คือไปมิลาน ซึ่งก็จะได้ไปเห็นของต่างๆ เราก็ได้เอาสินค้าเหล่านั้นเนี่ยมาอยู่กับเราเรียกว่าจะค่อนข้างจะ เยอะมากพอสมควรนะคะ จากนั้นก็จะมีงานในระดับ ภูมิภาค เช่นล่าสุดก็เพิ่งมีงานต่อจากงานทิฟเข้าใจว่าจะมีงานที่สิงคโปร์ ซึ่งก็มีผู้ประกอบการไทยหลายรายเนี่ยไปออกงานที่นู่นเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ outdoor ได้เรียนว่า